พยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ต้องขอบคุณทางกระทรวง ดี อี แล้วก็ทางแคทมากที่ให้ความช่วยเหลือเรานะครับ อย่างที่ท่านเกริ่นมาตอนแรกเนี่ยนะครับ คือว่า โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยบังเอิญเป็นโรงพยาบาลที่เรามีคนไข้มะเร็งเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็เราทราบกันแล้วว่าเป็นคนไข้ที่ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะมีอาการหนัก แล้วก็เสียชีวิตจากโรคโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้วางแผนนะครับ เราชัดเจนว่าพอดีเรามีอาคารสองอาคารที่อยู่ห่างกันพอสมควรนะครับ เราก็เอาคนไข้โควิดเนี่ยมาอยู่อีกอาคารหนึ่ง ส่วนคนไข้มะเร็ง ซึ่งมันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ พอมีโรคหนึ่งโรคอื่นมันไม่ได้หยุดไป คนไข้มะเร็งก็ยังมีคนไข้หัวใจก็มีนะครับ เราก็ย้ายไปอยู่อีกอีกตึกอีกอาคารหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ทราบกันว่าคนที่จะ แพร่เชื้อให้ได้ง่ายและมากนี่คือบุคลากรทางการแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องแบ่งบุคลากรทางการแพทย์เป็นสองชุดด้วยเหมือนกับสองอาคารนะครับ ชุดที่ไปดูคนไข้มะเร็งกับคนไข้ทั่วๆไปก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนที่มาดูคนไข้โควิดก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง ซึ่งพอเขาดูแล้วเนี่ยเขาก็ต้องพัก ต้องพักด้วยนะครับ ซึ่งเราทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้ หมอพยาบาลที่ดูคนไข้โควิดก็ต้องพัก แล้วก็ควอรันทีน สิบสี่ วัน วนกลับไปทำงานนะครับ ที่ที่อื่นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยที่พักเราไม่พอนะครับ ไม่อยากให้อยู่รวมกันเลย คือเราจับแยกกันเด็ดขาด ก็เลยมาขอขอความร่วมมือ ขอความอนุเคราะห์จากทางแคทเนี่ยนะครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์ดี ก็ทุกคนก็ช่วยกันนะครับ ทั้งประเทศนี้ เราก็เลยสามารถจัดบริการคนไข้มะเร็งของเรา คนไข้หัวใจของเราได้เนี่ย ที่จะให้บริการเขาได้อย่างปลอดภัยนะครับ ว่าเขาจะไม่ติดเชื้อแน่ๆ เพราะบุคลากรทางการแพทย์เราแบ่งแยกกันแล้ว อาคารแล้วก็แบ่งแยกนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะไปเริ่มกระชับขบวนการภายในของเราด้วย เพื่อที่จะว่าเราก็เห็นใจนะครับ ไม่มีไม่มีโรงพยาบาลไหนที่จะมีอาคารที่ที่แยกกันชัดเจนเหมือนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แบบนี้ เราก็ไม่อยากให้คนไข้มะเร็งอื่นๆของประเทศนี้เนี่ยนะครับ ต้องไปปะปนด้วย อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะจะประกาศนะครับ ว่าเราก็จะช่วยพร้อมที่จะช่วยเหลือคนไข้มะเร็งอื่นๆที่รักษาอยู่ที่อื่นด้วย ถ้าเขามีความกังวลความ ลำบากที่จะไปปะปนกับคนไข้อื่นนะครับ ก็จะมา ช่วยที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้นะครับ ก็ในที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ช่วยกันประเทศนี้เวลานี้ต้องยามนี้ต้องช่วยเหลือกันทุกคนนะครับ เราก็ทำกันเต็มที่หมอพยาบาลพยาบาลหนักที่สุดนะครับ ต้องดูคนไข้ตลอดเวลานะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยครับครับ ขอบคุณมากครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ